สวัสดีครับ อยู่กับช่างเก๋โอเคซาวด์ครับ นี่ครับวันนี้นำเสนอตู้ซับรุ่นใหม่อีกหนึ่งรุ่นนะครับ ตัวนี้ซับเป็น 8 นิ้วครับ นี่โค้งหล่อ156 เล่นลมหลังนะครับ แนะนำ156 2 ก้อนขึ้นไปเลยครับนะครับ เสียงกลางเป็น 4 นิ้ว 4 ดอกนะครับ แหลมเป็น 3 นิ้ว 2 ดอกนะครับ ทรงนี้ขอกันมานานครับ ให้ทำเป็นห้องแยกซับให้หน่อย จัดให้ครับนี่นะครับ ตัวนี้เป็นห้องแยกนะครับ นี่ครับเพจติดด้านหน้าครับ เพจจะเลือกด้านหน้าหรือด้านบนก็ได้ ถ้าด้านหน้าไม่ต้องย้ายวอด้านบนต้องย้ายวอนะครับ ฝาบนเปิดได้แบบนี้ นี่ เปิดได้แบบนี้นะครับ ห้องแยกแบบนี้เลยนะครับ ฝาหลังเบิ้ล2ชั้นเหมือนเดิมครับ นี่ทรงหล่อๆคือเก่าครับ นี่ครับแผ่นยึดดอกยิงน็อตให้เหมือนเดิม นะครับ นี่ ภายในเป็นแบบนี้ถอดแต่งคือเก่าครับ เก็บงานให้เรียบร้อยยานงยาแนวให้เรียบร้อย3ก้อนเล่นได้นะครับ180ก็เล่นได้สเปคนี้ นะครับ นี่เลย นะครับก็จะออกเป็นทรงสูงนิดนึงครับ เพราะว่าเป็นห้องแยกอยู่ด้านบนเนาะ นะครับ นี่ขอมาเยอะมากเลยครับ อยากได้เป็นห้องแยกบ้างนะครับ ตู้ที่เป็นทรงนี้นะครับ เบื่อปัญหาลมรั่วนะครับ จัดให้แล้วจัดให้แล้วนี่ หน้าตาก็หล่อๆอย่างนี้เลยครับหล่อๆเลย นี่ฝาบนเปิดได้นะครับ จะเอาแบบ เพจติดตรงนี้ก็ได้นะครับ แจ้งผมมาได้นะ แต่ถ้าติดตรงนี้ย้ำเหมือนเดิมนะครับ ย้ายวอนะ เพราะพื้นที่มันมีหน่อยเดียวนะครับ แบต 15 แอมป์นะครับ ใส่ได้วางได้สบายเลยพื้นที่พอมีครับ พอมี นะครับ ประมาณนี้นะครับรอๆนี่สนใจทักทายมาได้แรงไม่ต้องลุ้น จุ๊บจุ๊บ